ประวัติคิมโซยอนนักแสดงชาวเกาหลีใต้ คิมโซยอนเกิดเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช 1980 หรือตรงกับปีพุทธศักราช 2523 เธอเริ่มเข้าสู่วงการได้ตั้งแต่อายุเพียง 14 ปี โดยได้แอบพ่อแม่ไปประกวดบนเวทีมิสบิงแกร และเธอยังสามารถชนะเลิศในการประกวดครั้งนั้นด้วยนะคะ ต่อมาเธอก็เดบิวต์เป็นนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Dinosaur Teacher ในปี 1994 และในปีเดียวกันก็มีซีรีส์เรื่อง Daughters of a Rich Family จากนั้นเธอก็มีผลงานมาอย่างต่อเนื่อง ด้านผลงานทางโทรทัศน์ในปี 1995 มีผลงานดราม่าเกม มินวู vs มินวู และดราม่าเกม Dare Summer ปี 1996 มีผลงาน You Can't Stop Mom ดราม่าเกม Come Back Home City Men and Women Reporting for Duty ในปีเดียวกันก็ยังมีผลงานเรื่อง Open Your Heart และ Seven Spoons ปี 1997 มีผลงานซีรีส์ Because of Love Drama Special Christmas in May Yesterday และ Friday Night Theater on Her First Night ปี 1998 มีผลงานซุนพงคลินิก I Love You I Love You และ Winners ปี 1999 มีผลงาน Sunday Best Pickpocket by Name We Saw a Little Lost Bird และ At Madness ปี 2000 มีผลงาน All About Eve และ Mom and Sister ปี 2002 มีผลงาน Sunlight Upon Me และ Tio ปี 2004 มีผลงาน 2004 Human Market และ Just Like a Beautiful Flying Butterfly ปี 2005 มีผลงาน Autumn Shower และในปี 2007 ก็มีผลงาน Unhuis My Chance ปี 2008 มีผลงานซีรีส์เรื่องกูเม่ ปี 2009 มีผลงานซีรีส์เรื่อง Iris ปี 2010 มีผลงานซีรีส์ Prosecutor Princess Dr. Champ และ Athena Goddess of War ปี 2012 ผลงาน The Great Seer ปี 2013 Iris Season 2 และ Two Weeks ปี 2014 มีผลงาน I Need Romance Season 3 ปี 2015 Bleeding Again และ High End Crush ปี 2016 มีผลงานซีรีส์เรื่อง One More Happy Ending และ Happy Home ซีรีส์เรื่อง Happy Home นี่เองทำให้เธอได้รู้จักกับนักแสดงชายลีซังวู และคบหากันจนกระทั่งได้แต่งงานกันในเดือนมิถุนายนปี 2017 ค่ะ และในปี 2017 เธอก็มีผลงานเป็นนักแสดงรับเชิญในซีรีส์เรื่อง 20th Century Boy and Girl ปี 2018 มีผลงานซีรีส์เรื่อง Secret Mother ปี 2019 มีผลงานเรื่อง Master of Mine และในปี 2020 ก็มีผลงานซีรีส์เรื่องดัง The Penthouse War in Life เรื่องนี้มีทั้งหมด 3 ซีซั่น คิมโซยอนแสดงดีมาก ส่งผลให้เธอได้รับรางวัลหลายรางวัลจากเรื่องนี้ และล่าสุดเธอก็คว้ารางวัลแดซังจากงาน 2021 SBS Drama Awards นอกจากผลงานทางโทรทัศน์แล้ว เธอก็ยังมีผลงานภาพยนตร์ในปี 1997 เรื่อง Change ปี 2005 เรื่อง Seven Swords ปี 2007 ภาพยนตร์สั้นเรื่อง The Picture ปี 2010 Irish the Movie ปี 2012 เรื่อง Gabi ปี 2015 เป็นนักแสดงรับเชิญในภาพยนตร์เรื่อง Love for Cat นอกจากผลงานการแสดงแล้ว เธอก็ยังเป็นนางแบบโฆษณาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์หลาย ๆ ผลิตภัณฑ์เลยทีเดียว โดยเธอรับงานโฆษณาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนะคะ และเธอยังเป็นดาราวัยรุ่นของเกาหลีใต้ที่ทำรายได้มากกว่า 100 ล้านวอนจากการเป็นนางแบบโฆษณาสินค้าต่างๆ ค่ะ แม้ว่าปัจจุบันเธอจะอายุขึ้นหลักสี่แล้วนะคะ แต่เธอก็ยังดูแลผิวพรรณและความงามอยู่เสมอ ทำให้เธอเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์ในด้านความงามอีกหลายหลายผลิตภัณฑ์เลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวและประวัติโดยย่อของคิมโซยอน นักแสดงชาวเกาหลีใต้ที่อยู่คู่กับวงการบันเทิงเกาหลีมา 20 กว่าปี เป็นนักแสดงที่ดูแลตัวเองและพัฒนาความสามารถอย่างต่อเนื่อง น่าชื่นชมมากๆนะคะ คิมโซยอน เป็นกำลังใจให้กับคิมโซยอนในทุกๆผลงานของเธอ และขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ